น้องน่าเกลียดเหรอแม่ น้องน่าเกลียด อืม
มันมีเบนด้า
มันคือหมีแพนด้า หมีแพนด้าที่ไม่สมบูรณ์ อร่อยไหม
ครับ
บัตเตอร์อร่อยไหมอันเนี้ย
อร่อย
อร่อย มันคือการแกะไอติม อันนี้คือไอติมอะไร
หืม
อันนี้คือไอติมอะไร ไม่ไม่ของบัตเตอร์อ่ะคือไอติมอะไร
มันเย็นเล็บ
แตงโม
แตงโม
ของบัตของเมโตะอะลูก
ไอ้หมี
หมี
นี่
ของบัตเตอร์คือไอติมแตงโม อร่อยมากไหม อร่อยมาก โอ้โห โอ้โห ถ้ากินไอติมหมีแพนด้าต้องเปื้อนปากด้วย มันก็จะเป็นแบบนี้
ฮะ
ให้ดู
อืม
เหนียว
แม่ถ่ายวิดีโอไว้
อืมอืมอืม